ใจ
คลื่นมาแล้ว
คลื่นมาแล้วนะพี่ฝน
ท่วมแน่
มาอีกแกสวัสดีค่ะ
มาแกสวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ สวนเพาะรักอยุธยาส
หายไปนานไม่ได้
วนที่ไม่ธรรมดาเจ้าของหน้าตาดีมีจักรยานจ้าหายไปนานไม่ได้เดี๋ยวพี่ๆคิดถึงกันนะครับวันนี้ EP ที่72แล้วนะ
ขึ้นไปเลยขึ้นเป็น EP ไปเลย
ขึ้น 72 แล้วนะมีมาเติมหน่อยนะครับ
มีมาเติมนะพี่นะ
อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับกดทุกอย่างที่กดได้นะจ๊ะ อ่ะช่องทางการติดต่อครับผม
Facebook ภาษาไทยนะพี่สุธิดาแก้ววิชิตนะคะเบอร์โทร 0909948701 นะโทรมาได้แอดไลน์มาได้นะคะยังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ
ครับผมนี่
ส่งฟรีไปรษณีย์ไทย EMS
เดี๋ยวหนูลงวันนี้ก็ขออนุญาตจัดส่งเป็นวันจันทร์เลยนะครับพรุ่งนี้จะไปหลวงปู่ทวดกันนะอ่ะ
อ่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตรงไหนก่อน
เอาข้างในก่อนที่เดิมแล้วก่อนนะข้างในอ่ะ
ลงเม็ดแล้วนะจะลงเม็ดแล้วนะ
จะลงเม็ดแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูเอาที่เดิมก่อนนะจ๊ะ
ไอ้ตรงนี้ไอ้
ไป เริ่มทางนู้นจากที่เดิม
ที่เดิมที่เดิม
นี่ วันนี้ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะหนูจะบอกให้ ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะอ่ะ
หนักมาก อ่ะมาพิงพิเศษแล้วเหมือนเดิม
หนักมาก อ่ะกระถางนี้ขอแค่นี้พอ
เอา 380พอ
80 อ่ะ
อ่ะ Pink Princess Marble King ค่ะไม้อยู่กระถางหน้าแปดนะรอยไหม้มาแล้วนะคะ
จ้าหลอดใหม่มาแล้วนะครับ
380 บาทส่งฟรีจ้ากระถางที่หนึ่ง
ยังเริ่มที่ pink อยู่นะจ๊ะไอ้ตัวนู้นสวยนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ signature นะ
signature ส่วนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นจาก Pink Lady เป็น pink แล้วนะ signature นะครับ
อันนี้ขอ450 บาทจ้าสีสวยมากชมพูมาก Pink Princess Marble King นะคะเป็นตระกูลฟิโลนะอันนี้450
มอก ทุกอย่างนะครับ
บาทส่งฟรีค่ะไม้อยู่นะแปะเนี่ย จะบอกว่ามันลงก้านเลยนะพี่มันด่างฮับชมพูลงก้านเลยนะ
เนี่ยด่างงี้นะ พี่บอกมึงเปลี่ยน
สีมันลงก้านเลย
signature กันบ่อยๆ
เปลี่ย น signature อีกแล้ว
Pink Lady หมดไปแล้ว
เปลี่ยนอะไรที่หมดไปแล้ว อ่ะ อันนี้200 บาทไปกับต้นอื่นค่ะอันนี้ก็ Pink King เหมือนกันนะพี่อันนี้ขอไปกับต้นอื่นนะคะ 200 บาทใครรับต้นเดียวขอค่าส่ง50
ครับผม
บาทจ้า
จ้าหูยแม่ค้าใจปั้ม เอาพี่ใครจะย้ำหนังหมูอย่างนี้เอาไปเชียวเหอะ
เอาไปเชียวอ่ะ เลื้อยเริ่มเลื้อยมีรากกาดแล้วนะคะฟิโลหนังหมูนะ280 บาทส่งฟรีค่ะ เลื้อยแล้วนะพี่
เริ่มเลื้อยแล้วนะครับ
280 บาทจ้า อ่ะงานหลักงานเสาเรา
งานหลักงานเสาร์
มันก็สวยขึ้นทุกวันนะเนี่ยพี่
โถ
อะไรนะ
ยิ่งอยู่นานยิ่งสวยนะพี่
ครูแนบ
ไม่มีอะไรที่มั่นคงและถาวรตีตุ๊กแก
เออว่ะตีตุ๊กแกด่างเหลือง ใช่ไหม
ไม่มีอะไรที่มันคงถาวรเลื้อยขึ้นทุกวันนะครับ
อันนี้ใบใหญ่นะพี่อันนี้ใบใหญ่อันนี้ขอ500 บาทส่งฟรีนะคะเป็นด่างเหลืองสเตียนะ
อ่าฮะ ครับผมปีนขึ้นไปจะไปกินแมลงมั้ง นี่อันนี้เกาะสวยแล้วนะพี่
อันนี้เป็นด่างมาเบิลเนี่ยพี่มันแตกนะเนี่ยมันก็แตกมาเรื่อยๆนะ
มี2 ยอดนะ ใครที่ชอบมาจัดได้นะพี่
อันนี้เอ้ยเกาะแล้วอ้วนมันเกาะแล้วเนี่ย
เกาะแล้วนะครับเกาะแล้วนะ
อันนี้ขอ500 บาทส่งฟรีค่ะ อันนี้ด่างขาวมาเบิล
ด่างขาว
ด่างขาวมาเบิลนะ ตีนตุ๊กแก
ใช่
ด่างขาวตัวใบใหญ่อันนี้ด่าง
อืม อือฮึ
ขาวมาเบิล500นะพี่อันนี้ก็ถังละ500 นะคะ
ครับผม
แล้วก็มาอะไรนะ
ลาฟิโด
ลาฟิโดตัวอิลิปิก้าพวกนี้มันเป็นไม้ป่านะพี่ไม้ป่าที่อยู่ในประเทศไทย อันนี้ด่างแบบนี้เลยพี่
มาเบิ้ลด่างมาเบิ้ลนะครับ
นี่นะคะ
อันนี้มี3ยอดบ้างในเนี้ยพี่
อันนี้ขอ450 บาทค่ะ ส่งฟรีนะ หลักนี้ก็ให้เท่ากันแหละ
450 นะครับแต่นี้สวยนะอยู่นานเหลือเกิน
มันอยู่นานเหลือเกิน
เกาะแล้วนะจ๊ะพี่เกาะแล้วนะ
450 บาทพี่มันเกาะแล้วนะ450 บาทค่ะ เป็นตระกูลไม้เกาะหลักเกาะเสานะ
อิลิปิกา
จ้า
ไปกันต่อ
สวยนะเนี่ย อิลิปิก้าใบยาว
อันนี้ลาฟิโดฟอร่า
ลาฟิโดมินิฟอร่า
มินิฟอร่านะครับ
ด่าง marble แบบนี้นะพี่ หนูไข่ใช่ป่ะ
เอาไป400พอพี่
อัน 400ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีนะจ๊ะ ลาฟิโดมินิฟอร่าด่าง marble นะอันนี้
ฉีดยาให้ทุกวันแล้ว
นี่นะครับ400 บาทส่งฟรีครับผม
เนี่ยภูเธอเนี่ย
อาคูมินาต้ายัง500นะพี่ตอนนี้หายากมากแล้วนะ
มีรากสุดท้ายนะที่สวนหนู
หลักสุดท้ายแล้วนะพี่ที่สวนนะหมดแล้วนะ
อาคูมินาต้าด่างขาวค่ะ500 บาทส่งฟรีส่งพร้อมหลักพร้อมเสานะมันน่าจะเกาะแล้วล่ะ
ครับผม เกาะแล้วครับใบรอดใหม่มาแล้วนะเหลือหลักสุดท้ายที่สวนก็หมดแล้วนะพี่
เกาะแล้วด้วย หายาก พี่บอกหายากแกพวกมึง
อ่ะมาต่อกันที่ หายากเรื่อยเลย
<laughs> ดูตีนเป็ดว่ายน้ำหนูยังอยู่นะตีนเป็ดด่างมาเบิ้ลแบบนี้นะพี่
อ่ะ นี่ใบใหม่สวยมากเลยพี่
อันนี้ไป450 บาทค่ะ
ตีนเป็ดครับ
เป็นฟิโลนะ
ฟิโลตีนเป็ดนะ
ส่งฟรีจ้า
450 บาทครับดักวินดัก
มันด่างทุกใบนะด่างแบบนี้ ด่างออกมาเบิ้ล อันนี้อะไรนะอันนี้ก็ฟิโลเหมือนกันนะพี่ลากอากาศยาวแหละ
มาเจติก้าอะไรนะ
มาเจตี้
มาเจตี้ด่างใบแดง
มาเจตี้ หลังใบแดงค่ะเรียกชื่อยากจังอ่ะแอบติดด่างตรงนี้หน่อยนะพี่
นี่นะครับติดด่างนะอ่ะ
อันนี้เอาไป400 บาทส่งฟรีค่ะเป็นตระกูลฟิโลนะ
ฮะ
ทรงสวย ทรงสวยก็ยังไม่ไป
ทรงสวยก็ยังอยู่
ทรงสวยก็ยังอยู่อ่ะ
อ่ะ
จินนี่ signature อีกแก
นี่ signature ส่วนของแท้นะพี่จินนี่ด่างขาวนะครับ
ตอนนี้ลายมันก็ด่างนะพี่อ่ะตัวนี้ให้ไป 300 บาทจ้า
อันนี้ นี่นะจ๊ะลายอย่างนี้เลยนะ
เป็นไม้ยอดนะ
อ่ะ
300 บาทส่งฟรีค่ะ
ครับผม
ตัวนี้หนูให้300 บาทพอนะ แล้วก็มีด่างมิ้นค่ะ ใบใหม่มาแล้วค่ะ
นี่ครับด่างมิ้นท์นะครับใบใหม่เข้าฟูมิ้นท์เลย
อ่ะ อันนี้ขอ700 บาทส่งฟรีค่ะด่างมิ้นนะคะ
ด่างมิ้นนะจ๊ะ จีนี่ด่างมิ้นนะ
จีนี่ด่างมิ้น
อ่ะเดี๋ยวให้ลูกช้างก่อน
ลูกช้างก่อนใช่ไหม
นะวันนี้มาขอขมาลูกช้างแม่ช้างนะฮะ ลูกช้างกันก่อน
ลูกช้างฟิโลตระกูลฟิโลนะคะฟิโลหูช้างด่างขาวนะ
อ่ะฮะ
กระถางนี้390 บาทจ้าส่งฟรีไม้อยู่ในกระถางหน้า8นะพี่นะ
ครับผม
นี่นะคะ แล้วก็มีแม่ช้างโอ้โหโคตรใหญ่เลยนี่กระถางหน้าอะไรเนี่ยพ่อค้า
12
12มั้ง12พี่อ่ะเนี่ยนะ เป็นแบบนี้นะพี่
อันนี้แม่ช้างนะจ๊ะเมื่อกี้ลูก
ดูล่าอากาศ อันนี้890 บาท ส่งให้ฟรีค่ะแม่ช้างบางมิดเลยนะต้นเนี้ย
890ส่งฟรีนะจ๊ะ
จ้า
ฟิโลแม่ช้างนะ
แม่ช้าง ใหญ่นะพี่
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก890มีลูกแล้วก็ต้องมีแม่ อ่ะ
สตอเช็ค
สตอเช็คจ้า กระถางนี้ขอเท่าไหร่
แม่ให้เท่าไหร่
อันที่แล้วมันเนาะเล็กกว่า
280
มันเล็กกว่านี้ปะ
ก็เท่ากัน
เนี่ยอ่ะให้เท่ากันค่ะ
280 บาทส่งฟรีนะครับ
สตรอเบอรี่เช็คจ้าเป็นไม้ยอดแบบนี้นะพี่ นี่ใบใหม่ครับ
ฮาร์ปเลยนะใบใหม่ฮาร์ปเลยนะเนี่ย
280
โอ้โห
เหงื่อหยดจริงๆนะอากาศมันอบอ่ะพี่ฝนมันมาแล้วมันอบ
ร้อนมาก ไหลเหลืองมีมาต้นหนึ่งนะพี่แต่ขึ้นหลักขึ้นโอ้โหขึ้นหลักขนาดนี้แล้วอะ
เลยหลักแล้วนะ
เลยหลักแล้วอะ
ไหลเหลืองใครชอบเนี่ยสวยมากเลย ที่คลิปต่างประเทศที่ว่าขึ้นหลักแล้วเขาก็สะบัดสะบัดไปให้
เดี๋ยวก็หัก
<laughs> อันนี้ให้350 บาทจ้า
ไหลเหลืองนะครับขึ้นหลักเลยหลักนะ
เฮ้ยแต่สวยจริงนะ สวยจริงนะพี่อ่ะดู
นี่นะหนูถ่ายข้างบนให้ดูได้มา
สูงเลยศอกน้อง สูง
ทะลุหลักไปแล้วด้วยนั้นเนี่ย
ทะลุหลักไปแล้วค่ะต้องไปต่อหลัก
ขอ 350 บาทส่งฟรีนะครับสำหรับไหลเหลืองตัวนี้นะ สวยจริงครับผม
สวยจริงจ้ะ สวยจริงจากใจเลยนะ ต้องสะบัดเลยนะพี่มันถึงจะสวย <laughs> พี่บอกอะไรทองอำพันว่างหนึ่งกระถางนะคะอันนี้250 บาท
50 บาท ส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีนะคะแล้วก็มีหัวใจนคราช ใช่ไหม
หัวใจนาคราชนะครับ
<laughs> ใบรูปหัวใจ กระถางละ 250 จ้ะซื้อคู่
50 บาทถ้ารับคู่ ส่งฟรีนะครับ
450 นี่เอาไปปลูกคู่กันค่ะพี่
ถ้ารับเดี่ยวก็กระถางละ250 บาทนะจ๊ะโอเคครับ
มีพญานาคราชแล้วก็ต้องมีหัวใจนาคราชนี่มันมีหน่อแล้วนะต้นเนี้ย
ต้นนี้มีหน่อแตกหน่อมาแล้วนะอ่ะ
แตกหน่อนี่ ขึ้นหน่อมาแล้วค่ะ คู่ละ450นะพี่รับคู่ถ้ารับกระถางเดียว 250 บาท
ถ้าต้นเดียว 250 นะครับ เอาโบ เอาโบ โบ
เอาโบนะคะ รากมันทะลุแล้วนะพี่
เท่าไหร่ครับ
750 บาทส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีนะครับเอาโบตัวนี้นะนี่ไม้ใบล่าสุดนะครับผมอันนี้ใบล่าสุดนะ เอาโบ
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวหนูไปใส่ปุ๋ยแล้วใส่ วัสดุปลูกไปให้อีกหนูว่าดินมันน้อยไป
เสริมดินให้หน่อย ดินให้หน่อยนะจ๊ะ
750นะพี่อาโบฟอร์มเลื้อย
ครับผมวันนี้มีกุ้งมานะฮะกุ้ง
กุ้งสวยกระถางหน้าอะไรนะสิ
หน้า10อีกแล้วนะครับยังหนักมาก
โคตรหนักเลย เกาะหลักเลยนะพี่มีหลักมาให้นะ
แต่เกาะหลักแล้วนะกุ้งนี้สวยนะ
ดูนะใบใหม่ก็ด่างนะ หนูดูมาให้แล้วว่าใบใหม่มันด่าง
นี่ใบใหม่ล่าสุดนะจ๊ะ
เหลืองเลยค่ะนี่ใบนี้ใบรองสวยนะ
นี่ใบนี้ใบรองนะโอ้สวยมาก
อันนี้สวยอันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ยพ่อค้า
890 บาทส่งฟรีครับสำหรับกุ้งต้นนี้นะ
ส่งพร้อมหลักพร้อมเสานะพี่
ให้ไปเลยนะครับ ครับ ยังแป๊บหนึ่ง ไปปั่นจักรยานอีกแล้วแป๊บหนึ่ง
ส่งไม้สวย
โถบอกว่าอย่าเพิ่งเรียกพออัดคลิป
กุ้ง 890นะพี่
อ่ะ 890นะครับ
กุ้งมันตัวอ้วนจัง
กุ้งอ้วนอันนี้เลี้ยงดี
อันนี้โคตร
โหนี่หนักมาก
หนูจะบอกว่าโคตรหนักเลยนะพี่อะ
จอร์จบูโน่ ฟิโลเดดอนจอร์จบูโน่นะครับ ใหญ่มาก
เอาไปเท่าไหร่ดีอะเนี่ยพี่นะ
ใบอ่ะ
ขอ 75นะ
โห
มันหนักอะกระถางนะ12นะพี่ มันใหญ่อะ
ใช่ เขียนไว้เท่าไหร่
ฮะ มันหนักอะ
เอา หนักมาก
มันหนักเนี่ยพี่ต้นเท่านี้นะ
เท่าไหร่ครับ
750 บาทจ้ะ
ส่งฟรีนะใหญ่มากจอร์จบูโน่ต้นเนี้ย
ส่งฟรีกระถางนะ 12
จอร์จบูโน่ต้นเนี้ยไปตั้งอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะพี่ สวยจริงๆโอ้โหใหญ่ขึ้นไปอีกเป็นชั้นๆขึ้นไปอีกสวยจริงๆนะพี่
เดี๋ยวมันก็จะไอ้นี่ขึ้นไปเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นไป ลายอะไรลายเหมือนของเราลาย picture ลาย picture
รูปภาพ
ลายรูปภาพพี่บอกเอาไปเรื่อยเลยพวกมึง
สวยจริง อ่ะ
750นะหนูว่ามันหนักอะ
ครับผม
โอ้ย
ถือวางดี
ตาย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 
หนักมาก แล้วก็ลิ้นมังกร จัดให้ดีก่อน ลิ้นมังกรนะจ๊ะอีกแล้วยังอยู่
400 บาทส่งฟรีค่ะ
400 บาทส่งฟรีนะครับ
เอา 39พออ่ะ
อ่ะลดเรื่อยๆนะฮะ
390 บาท390 บาทส่งฟรีค่ะ
บอกแล้วว่าอย่ามาส่งยากยาก
ลิ้นมังกรสำลิดด่าง
โอเค
แล้วยาวหนา
อ่ะ พี่ๆจ๋า เนี่ย
โอ้ย
เที่ยวเนี้ย
เนี่ย
ไม่มีใครชอบเลยเหรอ
หนู ยังงงๆอยู่เลยนะ
เอ้า เที่ยวนี้ขึ้นอีกคลิปนะ
คืนอีกทีนึงนะ
เจ้าสัวด่างมิ้นนะครับ
เจ้าสัวด่าง
นะฮะ
จ้ะด่างมิ้นนะคะนี่เป็นแบบนี้
กระถางที่หนึ่ง
อันนี้กระถางที่หนึ่งค่ะ
1,100 บาทส่งฟรีนะครับ
1,100 บาทส่งฟรีจ้านี่นะ
อยู่ในกระถาง 5 นิ้วนะครับผม
กระถางที่สองค่ะ
กระถางที่สอง
ที่นี่
1,100 บาทส่งฟรีนะครับผมกระถางที่สองกระถาง5 นิ้วนะ กระถางที่สาม ต้นนี้ ขอเท่าเดิมนะครับ 1,200
1,200 บาทเอาต้นนี้ไปเถอะเชื่อหนู
ส่งฟรีนะครับ สวยใหญ่จริง
<laughs> ใหญ่กว่า
แต่ว่าฟอร์มอาจจะใบอาจจะหายไปใบหนึ่ง
มันหายไปมันต้องรออีกใบหนึ่งพี่
หนูมันกัด
ไม่รู้นี่ไงก็เลยมันมีนี่มันมีนี่
มาแล้ว ก็ใช่หนูมันกัดไงใบเนี้ย
ใบมันอ๋อใบมันหักใบมันหายไป
หนูมันกัด
แล้วรอยใหม่มันมาแล้วนะพี่รอยใหม่มาแล้วนะคะ
โอเค ถ้าเต็มฟอร์มมันก็สวยเลย
ก็สวยเลยเนี่ย 1,200
ก็มันมีตำหนิหนูก็เลยขอแค่ 1,200 พอนะครับอ่ะ เจ้าสัวมี3ต้นนะครับ
ราคาดีมากเลยนะพี่
อ่ะมาโชค อันนี้อะไรนะของเธอเนี่ยอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว
เล็บไม่ใช่เล็บโคตรห่างกระเบนมั้ง
หางกระเบนหรือเล็บเยี่ยวผมไม่รู้
เนี่ยอันนี้มันเป็นตัวแคะนะพี่อันนี้เอาไป800
อ่ะ
บาทค่ะ
ส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีกระถางที่1ค่ะ800 บาทมันมีหลายต้นนะในกระถางเอาไปแยกได้ อ่ะอันนี้ฟอร์มเดียวค่ะใบมันจะยาวขึ้นไปอย่างนี้
อือฮึ
อ่ะกระถางที่2 800 บาทจ้า
โอ้โห
ส่งฟรีหนูลดให้เลยนะ
พี่บอกใจหายวาบเลยรถ
ให้ว่า อ่ะโชคค่ะ
โชคมาต่อที่โชคนะครับ
นี่ใบนี้
ยังมีมาเช่นเคย
ใบนี้ขึ้นแล้วค่ะ
ใบนี้ขึ้นแล้วนะใบนี้ก็มีสีแล้วนะ อ่ะเท่าไหร่ครับต้นนี้
อยู่นานนานอยู่จ้ะ
900 บาทส่งฟรีครับผม
ลดให้พี่เขา85ป่ะล่ะ
นี่ อ่ะ850 บาทนะครับต้นนี้
มันอยู่นานแล้วอ่ะ
ขอ850 บาทส่งฟรีครับ
<laughs> พี่บอกอยู่หลายคลิปแล้ว
ยิ่งอยู่นานราคามันยิ่งลดเวอร์พี่กระบอก
แต่ใบนี้มันเต็มแล้วนะ
อือฮึ อ่ะ
ให้พี่ไปดูอีก
เธอต้องมางี้เธอ มางี้ เมื่อกี้ย้อนแสง เมฆแดดจะออกอีกแล้ว
ค่ะ
นี่ไงกี่ย้อนไป
อ่ะ
อ่ะต้นนี้
อันนี้ลายฉลับก้านแดงนะพี่ อันนี้800 บาทจ้า
ส่งฟรีครับ
โอ้ยน่าจะเดี๋ยวเกสรอะไรแก้งหนึ่ง อันนี้800นะ
อือฮึ
แล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้วการยกแล้วยังอยู่นะพี่ ใบใหม่มาแล้วค่ะ
ต้นนี้สวยจริงนะ
เนี่ยใบใหม่มามันก็ด่างดีนะ
อือฮึ
ลายดำ
แดงดีด้วย
ออกสีแบบนี้พาสเทลเลยนะ
ขายอยู่
ขายอยู่นะ
690ส่งฟรีนะพี่ต้นเนี้ย
เดี๋ยวขึ้นมาหนูเพิ่มราคาแล้วนะ690 บาทนะพี่
ใครเอารีบเอาไปเลยนะเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าใบนั้นกลางแม่ค้ามาเพิ่มแล้วนะพี่
เนี่ย มันด่างนะใบล่าสุดนี่มันก็ด่างมันด่างทุกใบนะไม้เนี่ย
690 บาทส่งฟรีนะครับสีสวยมากเลยนะ
สีมันสวยนะพี่ แล้วราคาโอเคเลยจับต้องได้ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะเพราะเปลี่ยนไปให้หมดแล้ว
อือฮึ อ่ะ ต้นใหญ่
ยกไงก่อน อันนี้เป็นไม้ยกยอดมานะพี่โคตรหนักเลยค่ะ
หนักมาก
ลายสวยนะนี่ใบใหม่มาแล้วนะใบใหม่ก็สวยมาเลยค่ะ นี่กระถางหน้าอะไร 12รากดีแล้วนะพี่เพราะมันขึ้นใบใหม่มาแล้วนะคะ
12 นิ้วนะครับ
รากดีแล้วโอ้โหโคตรหนักเลยอ่ะ
1,200 บาทส่งฟรีครับผม
สีมันจะ drop ไปหน่อยนะพี่เพราะมันเป็นไม้เพิ่งยกยอดมาค่ะ
ไม่พึงยกนานแล้ว
มันยกมานานแล้วแต่ว่ามันต้องรอไง
อ่าฮะ หนักมากหนักมาก
รอมัน หนัก หนักมากนะเขาใส่ถ่านใส่ใบมะขามมาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้นี่
อือฮึ
รอดใหม่มาแล้วนะพี่เนี่ยรอดใหม่ด่างดีมาก
รอดใหม่สวยมากเลยนะพี่
มันเป็นสีแบบเนี้ย สีลายฉลับ
1,200 บาทส่งให้ฟรีนะครับสีฉลับฉลับมีเข้าสีแล้วนะ
ตอแม่เขาสวยมากเลยนะตอแม่เขาสวยนะตัวเนี้ย ใบหน้ากว้างนะคะ
อือฮึ
อันนี้1,200นะหน้า 10 เลยนะพี่
ครับผมหน้า 12
หน้า12นี่ว่ะโคตรหนัก หนักจริงนะ
ใช่
หนูบอกเลย
อ่ะมาดูที่ขวักโบราณวันนี้มีมาให้นะครับผม
อันนี้กวักโบราณกวักจักรพรรดิด่างเหลืองนะคะการเขียวนะ นี่เป็นสองกิ่งแบบนี้นะ
อ่ะ
อันนี้ 390 บาทจ้า
เท่าไหร่ครับ
กิ่งสูงนะ390 บาทจ้า
ส่งฟรีครับผม
แล้วก็มีอันนี้ลูกปัก
อันนี้ลูกขวักเดี๋ยวดูแม่ขวัก
โคตรใหญ่เลย พี่เดี๋ยวนี้
ใจคอ
เอาแต่ไม้ใหญ่ๆกันนะหนูนี่นึกในใจโอ้ตายเนี่ยนะ
<laughs> อันนี้ทางนี้เท่าไหร่ครับ
แกกอเท่านี้นะ อันนี้ไป1,100พอพี่
1,100 บาทส่งฟรีนะฮะ
พอจะเลี้ยงได้เท่านี้หลายปีนะ
นี่นะ
หลายปีเลยนะโหดูใบนะ
ดูมือนู่นนะ ดูใบนะ
เอา1,100พอ
อ่ะ1,100 บาทส่งฟรีนะครับผม ฝักโบราณด่างเหลืองนะ
<laughs>
ดูใบนี่นะ
ด่างดีด้วยนะไม่ใช่ด่างไม่ดี ใบใหญ่มากนี่
เนี่ย
ใบเท่าตาลปัตรเลยดูใบบนนะ
โอ้โหด่างกระฉูดเลย
แตกบานเลยพี่เนี่ย 1,100
บานเลยนะ 1,100 บาทส่งฟรีครับผม
นี่อันนี้ลูกปัก
390ลูกขวักเดี๋ยวแม่ขวักอันนี้แม่ขวักนะฮะ
หาไม่ได้แล้วนะพี่หมดรอบนี้ก็ไม่มีแล้วนะ
น่าจะไม่มีแล้ว
<laughs> น่าจะไม่มีแล้วนะ
อ่ะแล้วก็มาอยู่ที่ลูกขวักมรกตอีก
ความมรกตค่ะ
อ่ะกระถางนี้นะครับ
อันนี้ 3กิ่งนะคะเป็นด่างแบบนี้นะก้านม่วงๆค่ะ อันนี้กิ่งล่าสุดเลยด่างจัดมาก
ด่างจัดมากเลยนะจ๊ะ
มี3กิ่งนะเป็นฟอร์มกอค่ะ
กระถางนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้890 บาทค่ะ
ส่งฟรีครับผม
ด่างทั้ง3กิ่งนะพี่
แต่เนี้ยด่างจัดนะครับกิ่งไม้ด่างจัดมาก
กิ่งใหม่คือด่างจัดมาก2 4 6 8 10
12 14 15 ใบ
15 ใบจ้า อันนี้890 บาทนะคะ
ส่งฟรีครับผม
ใหญ่มาก ถางหน้า10เหมือนกันนะพี่ แล้วก็อันนั้นกระถางหน้า12ขอเกาหัวกันเลยหนูอะ
ยิ่งใหญ่
<laughs> จะเอายังไง
ขยับมางี้หยิบได้เปล่า
ต้องถามว่าจะเอายังไงก่อนเดี๋ยวนะอันนี้แม่กวัก
อันนี้แม่กวักมรกตนะ
มีแม่ลูกๆมาละมาเรื่อยเลย อันนี้4กิ่งด่างมาด่างดีนะ
นี่นะจ๊ะพี่
เป็นด่างเหลือง
เหลืองอย่างนี้เลยนะ
เป็นเหลือง
นี่นะนี่
ดูนี่
หนูไล่แต่ละกิ่งเลยนะ
ด่างทุกกิ่งนะพี่ โอ้โหจะเป็นลม
หนักไหมคะจะไปลง
ถางนะ10อันนี้เท่าไหร่
1,800 บาทส่งฟรีครับผม
กระถางนี้1,800 บาทนะพี่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
สูงมาก
สูงมาก
หน้า12
ไม้หน้า 12ดูอันนี้สิโคตรโคตรหนูยังชอบเลยนะต้นเนี้ย
10 11กระถางหน้า11
โคตรใหญ่
ใหญ่มาก
อันนี้
อันนี้ใหญ่มากนะครับ
1,800นะพี่
ใช่มีสี่กิ่งนะ
กวักมรกตด่างเหลืองค่ะ
ใหญ่มากนะพี่สูงประมาณ 70-80 เซนเลยนะ
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
โอ้โหกลืนน้ำลายเลยยกที
ต้ องพูดหลายรอบเลยว่ามันใหญ่มาก อ่ะ งานเซ็ตเสน่ห์จันทร์เรา
เซเสน่ห์จันทร์ยังอยู่นะจ๊ะ ใครก็ได้รับไปเลี้ยงดูทีพี่บอกพี่ก็เอาไปไม่ไหวว่าไอทิศ
มันก็สวยนะ
น้ำจะมา
น้ำก็จะมากัน อันนี้จันหอมบ้านนะพี่
อือฮึ
อันนี้พัดโบกนะคะ แล้วก็ประกายดาวนะ
อือฮึ อือฮึ
3กระถางเอาไป
300ส่งฟรี
ฮะ
300ส่งฟรี
จริงๆเหรออ่ะ300ก็300อ่ะพี่300นะ มีเซตเดียวนะคะ
300 ส่งฟรีมีเซตเดียวนะจ๊ะ 300ส่งฟรีนะ
ใช่จัน งงกันเฉพาะพวกประกายดาวก็หอมบ้านนี่ก็คุ้มแล้วเนี่ยพี่
หอบบ้านก็คุ้มแล้วบอก
นี่ประกายดาวมันสวยนะรากมันทะลุเลยนะพี่ ประกายดาวชมพูด้วยนะเนี่ย
คุ้มแล้วนะ300ส่งฟรีนะคุ้มนะ อ่ะไปกันต่อครับผม
ต่อด้วยจินนี่โอ้ไม่ใช่จินนี่ด้วย
กินไหนละลูกลิ้นกระทิงเพชรสุพรรณด่างขาว
อ่ะ อันนี้300 บาทค่ะ ลองจินนี่
จินนี่ตรงไหน
มองไปเลือกเห็นจินนี่ลองจินนี่อ่ะโกลเด้นเบย์ค่ะ
โกลเด้นเบย์ยังอยู่นะจ๊ะ เท่าไหร่โกลเด้นเบย์
ขายอยู่500
ขอ500
พอ500พี่มันยิ่งโตเข้าไปทุกวันทุกวันนะเนี่ย
ครับผม
สวยนะโกลเด้นเบย์อ่ะ โอ้
กระทุง
กระทุง
คุ้มเมืองไม้เก่านะครับไม้หายากไม้สะสม
กระทุงคุ้มเมืองนะพี่ไม่ทำไม่ผสมค่ะ
พี่บอกเองไม่สะสมไว้แล้ว
อันนี้กระทุงคุ้มเมืองนะ อันนี้ขอ600 บาทส่งฟรี
อือฮึ
ยังขำอยู่เลยฮะ
อันนั้นอะไร อัน
อันนี้ไอ้นี่ไง
กีฮองโกไฮบริด
เออไม่ไปด้วย150 บาทพี่อะไปกับต้นอื่น
กีฮองโกไฮบริดนะครับ
รากเยอะแล้วนะ150
แล้วก็
อันนี้กวักพระพรหมป่าตัวใบกลมค่ะด่างมาเบิ้ลแบบนี้150 บาทพี่
150 บาทนะครับ
โคตรถูกเลยนะ
<laughs>
โคตรถูกเลยนะอันนี้หนูแยกเอง หนูแยกไว้อีกแล้วล่ะ แล้วก็โอ้ยจิมมี่จ๋าวินสันค่ะอันนี้ตัวแท้อันนี้ด่างดีนะ
นี่ด่างสวยนะครับ150 บาทไปกับต้นอื่นนะวิสัน
อ่ะกระถางที่หนึ่ง
ซื้อครบ300ส่งให้ฟรีนะครับผม
อันนี้ก็150 บาทค่ะ อันนี้ไม้ที่หนูฟันตาไว้อะมันก็ขึ้นมาแต่ใช้เวลานานนะคนมันจะแตกขึ้นมา
ใช่นานมากนานจนลืมอ่ะพี่ลืมจนตรงมันเป็นดงเลยอ่ะต้นหญ้าขึ้นไปคืนแทนอ่ะ
ต้องทิ้งไว้เลยโอ้น่าทะลุแล้วค่ะเบอร์เบิลมา
เบอร์มาร์กนะครับผม
เบอร์เบิลมาร์ค150 บาทจ้าไปกับต้นอื่นค่ะซื้อ2กระถางก็ส่งให้ฟรีนะพี่
ไปกับต้นอื่นนะ ใช่
150 บาท อันนี้ให้พี่ไว้เท่าไหร่วะเนี่ย
เบอร์กิน
อ่ะขอ
100เดียว
อ่ะเอา100เดียวก็พอ
เบอร์กิน100เดียวนะครับ
100 เดียวค่ะ ตระกูลฟิโลนะฟิโลเบอร์กิน100 บาท แล้วก็เล็กเชอรีน่าค่ะมันต้องใส่หลักนะเนี่ยอ้วน
ใช่เดี๋ยวใต้หลักให้นะครับ
เนี่ยต้องใส่หลัก
เดี๋ยวหนูใส่หลักให้นะ
งั้นมันจะใบไม่ใหญ่มันจะเลื้อยไปผักบุ้ง อันนี้
180 บาท
180 บาทค่ะ
ส่งฟรีครับเล็กเชอรีน่า
180ไปกับต้นอื่น
เอ้ยไปกับต้นอื่น
อุ้ยจะเป็นลมนะ อ่ะ เอาหัวก่อนเลยหนู เอาอะไรมาให้วะเนี่ย
แพนด้า
ถ่ายได้ยังวะอ้วน
ไม่รู้สวยไหม
ตัวไหนสวยตัวนี้สวยแล้วมีตำหนิแต่มันลายสวยนะ
อันนี้ช่วงๆนะครับ
นี่พี่ ลายกาแล็กซี่แบบนี้นะเอาไป100เดียวนะพี่
ช่วงๆ 100 นะครับ
ขึ้นให้ต้นเดียวพอนะ
ต้นอีก 2ต้น
100 เอาต้นนี้ไปเดี๋ยวก่อนต้นนี้เอาไว้ก่อนนี่ว่าตำหนิมันเยอะ
โอเค
เอาขึ้นให้ต้นเดียวนะแพนด้าพี่100เดียว
ช่วงมีช่วงต้นเดียวนะครับ 100
ใครเหมาหมดก็ได้นะกระถางละ100ก็ส่งให้ฟรีอ่ะ
ครับผม
อุ้ยยังอยู่เลยพี่ใบชะพูค่ะ ให้ดูพี่บอกมึงก็ยังอยู่อีกเลยนะใบชะพูค่ะ ด่างอย่างนี้เลยนะ ด่างดีนะ
ชมพูด่าง
ไม่มีใครรับไปดูแลเลยอ่ะ
เมื่อวานถอนทิ้งมาตั้งเยอะ
120 บาท120 บาทจ้า แต่ก็ต้นอื่นนะ อันนี้ขายได้ไหมอะใบมันเป็นรอยเยอะไหม
<laughs>
<laughs> พี่มองปล่อยให้หนอนแทะขนาดนี้เลยนะ
นอนมันแท้พี่ฉีดไม่ทัน
มันเป็นรอยเยอะใช่ปะอะยังไม่ขึ้น
อย่าขึ้นเลย
ดูไม่งาม พี่บอกมันยังดูไม่งาม
แล้วอะไรอีกตรงนี้
อะไรอีกวะตรงนี้
ไม่มีก็ไปโก
ก็มีพวกนี้นะพี่
ไว้เป็นเศษนะเนาะ
หนูก็ยังมีฟิโลพวก White Princess นะเผื่อชอบนะอันนี้120ค่ะ ขอ120นะ อันนี้มันจะเขียวเยอะไป นี่พี่120 บาทนะคะ ผสมกันไว้เยอะ เพื่อให้พี่ๆเขามีตัวเลือกไง ว่าจะเอาต้นนู้นต้นนี้ไปต้นนี้ไปโอ้โหในไงพี่ได้ยินเสียงฝนไหม ออมชมพูญี่ปุ่น พอค้าขายคราวที่แล้วเท่าไหร่หนูก็ลืมนะ
กระถางละ100ไง
มี2กระถางค่ะกระถางที่1
กระถางละ 100ครับพี่
กระถางที่ 2อ่ะกระถางละ 100อ่ะ
ไปกับต้นอื่น ครับผม
อ่ะไปหนู
ไปต่อที่อาโกนะ
เดี๋ยว
อาโคมินาต้า
นะไปแต่ยาง
นี่ ลูกขวักอันนี้แม่ขวักนะพี่
พี่เฮงเฮ้ยพี่สำลี
นี่ก็ลูกขวักนี่ก็แม่ขวัก
พี่สำลีมันนอนแอบอยู่ตรงเนี้ย
นะครับ ไปกันต่อที่อาโกนะครับอาโกทิ้งท้ายกันด้วยอาโกนะครับไทคอนไปหมดเลยนะพี่คลิปที่แล้วสุดยอดเลยขอบคุณมากๆเลยครับพี่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับไทคอนไปหมดเลยนะขอบคุณมากๆครับผมอ่ะ
พิงค์ปานามาค่ะ150
พิงปานามา
บาทจ้าเป็นไม้ตอมี5ต้นนะ150ตกต้นเท่าไหร่วะเนี่ย10
โอ้โหตัวละ10
<laughs>
150ไปกับต้นอื่นนะพี่ซื้อ2กระถางก็ส่งให้ฟรีเลย
อ่า ค่ะ
นะครับ
อันนี้อะไรนะ
อะไรวะ
<laughs> แดงอะไรแดงๆนะ หนูชอบเลย
เลเชอรี่อะไรวะ
ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นไม้ตอเหมือนกันค่ะ
อัญมณีแดงเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ นั่นแหละพี่เอาแดงๆอ่ะ 150
อะไร <laughs> แดงๆ จำชื่อไม่ได้
อะไรก็ไม่รู้อะ
ลิ้นพันพอฝนมานี้ เสียงคลื่นนี่ตกใจสมองเบลอไปหมด
<laughs> อันนี้สำเภาทองค่ะ150 บาท
ใช่ เมื่อก่อนห
หนูลืมเลยนะเนี่ย
นูทำฟาร์มนกกระทาแล้วพอเวลาฝนมาหนูจะตกใจตลอดเพราะหนู
ต้องรีบวิ่งออกไปข้างนอก
ต้องรีบไปดูนก โอ้โหเลยทีเนี้ยฝนมาคืนหนูสมองเบลอเลยลืมไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> ลืมอันนี้อะไรนะ
ตกใจว่าจะไปนู่น อะไรวะอันยะ
<laughs> ลืมแล้วว่าที่150นะ
แสงเงินแสงทองอะไม่ใช่
ออโรร่าแดง
ออร่าแดงโอ้โหกู
150 บาทค่ะ
ตายแล้วเบลอฟ้าเสียงคลื่นฟ้าขึ้นไปเลยสมองหลุดไปแล้ว
ตายแล้ว โอ้ยอันนี้พี่คนนั้นเขาเอาใช่ไหมเธอเอามาขึ้น
ประกายเพชรหนูหยิบขึ้นมาวางไว้
<laughs> อ่ะอันนี้สมบัติสยามใบกลมค่ะขอ300
ว่าจะใบกู
บาทส่งฟรีจ้ะพี่ไม้อยู่นะ8ค่ะ
ครับ
300นะหนูงง
โอ้ย ฟ้าร้องเลยสมองเบลอไปเลย
หนูนั่งงงกับพ่อค้าอ่ะ มี2กระถางนะพี่ อัญมณี
ยาสามสี
อัญญาสามสี ไม้ตอค่ะกระถางหนึ่งมี 4-5 ต้นนะ
อันนี้ขอ250 ส่งฟรีนะครับอันนี้ส่งให้ฟรีนะ
กระถางละ 250 ส่งฟรีค่ะ รับคู่ก็เอาไปเลยนะพี่สวยๆเอาไปแยกหน่อได้สบายเลย เนี่ยกระถางหนึ่งมี 4-5 ต้นนะ
ใช่ครับผมเป็นไม้ตอไปเลยอะ
เป็นไม้ตอตอนนี้ขายไม้ตอกันแล้วพี่
เริ่มขายแม่พันธุ์แล้วนะพี่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะ
มา
พี่ก็กลัว
เอาจะได้เบาๆกันไปมั่ง
ฮะอ๋อ โอ้ยนี่รอยไม้แกค่ะ
น้องยุยี่ยับเยินนะพี่
อันนี้ไม้กายนะ 150 บาทเองพี่นะว่ามันสวยดีสวยเลยล่ะ
น้องยุยี่ยับเยินนะพี่
สมบัติตัวเก่ากลาย150ค่ะ
<laughs>
ใครชอบใส่ไม้เก่าเก็บสะสมนะสวยอันนี้ลูกไทเกอร์ค่ะ150 บาท
นี่ก็สวยนะพี่
อันนี้จะออกใบกลมสีพาสเทล150
ฝนฟ้าร้องสมองเบลอไปเลย
<laughs> อ่ะ
พิงค์ปานามาอีกต้นนะครับผม
150 บาท
150 บาทไปกันซื้อคู่ก็แทส่งให้ฟรีเลยนะพี่
แล้วก็กวักมหามงคลค่ะ150หนูมีกวัก หนูมีอะไรกวักซับกลายอยู่กระถางนึงอันนี้150เนี่ย150นะพี่ กวักซับกาย
โอ้ยใหญ่เกิน
ใหญ่นะเนี่ย150ขึ้นอาโกให้พี่อ่ะรวยรายวันค่ะ เท่าไหร่150พอเอาไปโคตรใหญ่เลย150พอนะพี่
โอ้ ตายแล้ว
ใบเบอเริ่มเลย150อันนี้มันกระถางหน้า10
10 นิ้ว อันนี้ขอ250ส่งฟรีนะครับ เป็นกระถางหน้า10 นิ้วนะพี่แต่พี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ
อันนี้เป็นกวักซับนะคะ250นะส่งให้ฟรีนะคะ อันนี้เป็นกระ
อันนี้ก็ส่งให้ฟรีนะครับ
250 บาทเป็นกระทามงคล
ส่งให้ฟรี
กระถางละ 250 ส่งฟรีนะพี่
ใช่ครับผม วันนี้ก็ไม้มีไม่เยอะก็มีเข้าใหม่มามั่งนะครับผม ก็มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่เข้ามานะฮะก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับผมนะโอ้ยจริงๆหนูพอฝนฟ้ามาเนี่ยหนู
พุ่งสวย
เบลอไปเลย
พุ่งสวยพี่ ตัดกับสีเดียวกันเลยก็กวักอ่ะ
อ๋อสมัยก่อนหนูระแวงไงหนูไปไหนไม่ได้ไงฝนฟ้ามาหนูต้องรีบไปดูนก
<laughs>
ที่ฟาร์มไงก็เลยเบลอไปเลยอ่ะช่องทางติดต่อแม่คุณ
ช่องทางอยู่นู่น
นี่นะกุ้งอ้วนดีจังเลยนะพี่
เออกุ้งสวยดีอะมันอ้วน
หน้าน้ำขึ้นใหม่ๆเนี่ยกุ้งมีอาหารเยอะมันเลยกินดี
<laughs> ทำไมมันอ้วนอย่างไงอ้วนตุ๊บเลย
อ้วนตุ๊บเลยอะเนี่ย
อืม
ดูดิ อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
กุ้งอ้วนเนาะ ใบใหม่กระด่างเหลืองดีนะพี่
ใช่อ่ะโอเคครับช่องทางการติดต่อครับ
ค่ะ Facebook ภาษาไทยนะคะ สุธิดาแก้ววิชิตนะ เบอร์โทร 0909948701 นะคะ โทรมาได้ add ไลน์มาได้นะ
add ไลน์ได้นะครับ ครับผม
เดี๋ยววันนี้ลงคลิปให้คืนนี้นอนดูกัน
แล้วก็ส่งวันจันทร์เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปหลวงปู่ทวดกัน
ส่ง หนูส่งให้วันจันทร์เลยนะ
นะครับใครอยากดูต้นไม้แต่ก็คงไม่ได้ชุดนี้ไปนะพี่
อืม
เอาต้นที่น่าจะเป็นไม้แดดๆหน่อยไปที่นู่นนะครับ
อืม
ไปเยี่ยมไปชมไปทักทายกันได้ครับที่ตลาดหลวงปู่ทวดอยุธยามหาราชนะครับผมนะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามเสมอมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวนเพาะรักอยุธยานะครับ สวนเพาะรักอยุธยาสวน เจ้าของสวนหน้าตาดีมีจักรยานนะครับสวนที่ไม่ธรรมดานะฮะ
มีจักรยานด้วย
ไม่ธรรมดาลงเม็ดแล้ว <laughs> อ่ะฝากพี่ๆด้วยนะครับไหลเหลืองสวยมากนะพี่
เออหลายเรื่องสวยจริงๆแล้วเรา
350สวยจริงๆบอกตรงเลยนะฮะ 350
ชอบดูคลิปต่างประเทศมาสะบัดใบไม้มันจะสวยมาก
มันสะบัดอะเดี๋ยวเราสะบัดมากจะหักอะเดี๋ยวเขาไม่หัก
<laughs> อันนี้มันเกาะยึดแน่นแล้วนะมันจะเป็นเขาขึ้นตรงสวยสวยมากเลยนะหลายเรื่องเนี่ย
โอเคนะครับ ตรงมากสวยมากแล้วทะลุหลักไปแล้วด้วย
ตรงเป๊ะเลยอ่ะ อืมเออทะลุหลักไปแล้วด้วยป๊าป๊า
นะครับ โอเคนะครับพี่ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามเสมอมานะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมนะขอพี่ๆทุกท่านมีความสุขนะครับใครที่ ไม่รู้ว่าพี่ท่านไหนเจอน้ำท่วมบ้างไหมก็ขอให้ปลอดภัยนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ครับพี่ๆที่โดนน้ำท่วมนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามพวกเราเสมอมานะ ยังไงพวกเราต้องรับน้ำกันต่อไป <laughs> จะมาไหมอย่าให้มาเลยนะพี่หูตายเลยพวกหนู
มาเลย
นะครับอ่ะไปแล้วนะครับวันนี้นะสวนเพาะรักอยุธยาไปแล้วนะครับ EP ที่72ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมนะ เจ้าสัวสวยนะพี่ยังอยู่นะเจ้าสัวโชคสวยจริง
อืมหนูว่างงเลย
นะครับจอร์จบูโน่ก็สวยมากใหญ่มากนะฮะยังอยู่นะครับทุกอย่างนะพี่ขอบคุณมากๆเลยครับผมอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะ
สวย
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายฝนมาขึ้นๆแล้ว
คนมาก
ฝนมาแล้วหนูสมองเบลอไปเลย ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีครับ